PATEK philippe ครับ เราจะมาดูเครื่องภายในกันนะครับ เขาต้องถอดล้างเครื่องให้สะอาดครับ เพราะเป็นนาฬิกาเก่าเก็บ มานาน ล้างเครื่อง และตรวจจากสายใยนะครับจากกรอกนะครับตัวนี้ จากกรอก แกนหักมาทั้งสองด้านนะครับ ต้องหาแกนมาเปลี่ยนด้วยนะครับ นาฬิกาฟิลิปเครื่องต้องเป็นแบบนี้นะครับเครื่องไขลานนะครับ110 ปีแล้วครับ ก่อนที่เราจะถอดทุกอย่างนะครับ ต้องคลายลานออกซะก่อนนะครับถ้าลานยังตึงอยู่เดี๋ยวถอดออกมาเดี๋ยว ทุกอย่างจะกระเด็นหมดนะครับ แล้วไขน็อตตัวนี้ครับปล่อยลานเสร็จแล้วไขน็อต ตรงนี้ออกมานะครับ 2-3 รอบนะครับแล้วเอาเครื่องออกมาครับ แล้วใส่เม็ดมะยมคาไว้ก่อนครับ แล้วทำการถอด หน้าปัดนะครับ ใช้ไขควงเล็กๆนะครับ ไขตรงนี้ครับนี่ จะมี น็อตสองข้างนะครับข้างละ1ตัวครับขันออกมาสัก 2-3 รอบนะครับ แล้วเข็มนี้นะครับ เข็มก็ใช้ เครื่องมือนะครับจับเข็มออกมาทั้งหมดทั้ง3เข็มเลยนะครับ ใช้เครื่องมือยกเข็มออกมาทั้ง3เข็มครับ แล้วดึงหน้าปัดออกได้เลยครับเพราะเราขันเอาไปแล้วครับ ในหน้าปัดนาฬิกานี้ก็จะไม่มีอะไรครับ จะมีจักรเข็มชั่วโมงอยู่ตัวเดียวนะครับ แล้วเราก็มาทำการถอดเครื่องนะครับ เดียวกันไขน็อตออกทุกตัวนะครับขันน็อตออกทุกตัวซะก่อนครับ ถอด พวกแผ่นทับตัวจักรออกให้หมดทุกตัวนะครับ แล้วเราก็จะมองเห็นตัวจักรนะครับ ว่า PATEK philippe ตัวจักรเขาจะวางแบบไหนครับ ตัวจักรก็วางธรรมดานะครับ จากวินาทีจาก2จาก วิจากเหล็กนะครับก็อยู่สภาพ ก็ไม่แตกต่างจากนาฬิกาถูกๆทั่วๆไปนะครับ ฟิลิปนี่นะครับ PATEK philippe เวลาขายก็จะแพงมากครับ นำมาใส่ภาชนะนะครับล้างทำความสะอาดตัวจักรทุกตัวนะครับ
ไม่รู้แกก็มาทุกวันแหละพี่ถ้าแกทักกันไม่เห็นก็วางไว้ก่อนก็ได้ ก็วางไว้ก่อน แกก็มาทุกวันแหละ
กระปุกลานนะครับก็กดตรงนี้นะครับกดตรงหัวนี้ให้มันอ้าออกมานะครับ นำออกมาล้างครับทำความสะอาดให้เรียบร้อย ทุกตัวจักรนะครับ น้ำมันเบนซินขาวนะครับเทลงไปครับ และตัวจักรทุกตัวนะครับปัดทำความสะอาด ปัดไปหมุนไปนะครับ ให้สะอาดทุกตัวครับ กระปุกลานก็ล้างทำความสะอาด แท่นเครื่องก็ควรจะล้างทำความสะอาดนะครับ ปัดทั้งหน้าทั้งหลังครับ แล้วเมื่อทำการล้างเสร็จเรียบร้อยทุกอย่างนะครับต้องหยอดน้ำมันด้วยนะครับ หยอดน้ำมันตามรูทับทิมนี่นะครับ ตามรูทับทิมทุกรูนี่นะครับ เพื่อเราจะต้องใส่ตัวจักรลงไปนะครับตัวจักรจะได้ไม่สึกหรอมากนะครับเมื่อล้างทำความสะอาดแล้วหยอดน้ำมันแล้ว นำกระปุกลานมาวางลงก่อนนะครับ นำจักรเหล็ก เอาด้านสั้นลงครับจักรเหล็กเอาด้านสั้นลง สอดเข้าไปใต้นี้ครับจักรเหล็ก และจากตัวที่สองครับ จากตัวที่สองใส่ลงตำแหน่งนี้ครับ แล้วตามด้วยจักรวินาทีนะครับ มีจักรหลักๆอยู่แค่3ตัวนี้นะครับ แล้ววางแผ่นบังคับตัวจักรลงไปครับ วางแผ่นบังคับตัวจักรแล้วจัดตัวจักรให้เข้าที่ครับ ขยับตัวจักร การจัดตัวจักรให้เข้าที่นะครับบางคนนะครับไม่เข้าใจนะครับ จับขยับตัวจักรให้ตรงนะครับพอมันตรงแล้วมันจะลง ร่องล่างบนเองครับ เมื่อเราวางแผ่นทับลงไปแล้วมือซ้ายนะครับนิ้วชี้ซ้ายนะครับ กดไว้เบาๆนะครับแล้วค่อยๆขยับตัวจักรนะครับ มองดูตัวจักรให้ตรงแนวนะครับตรงแนวตั้ง ปุ๊บขยับปึ๊บมันจะเข้าร่องเลยครับนี่ บางเรือนก็เข้าง่ายๆครับ เนี่ยถ้าเรามันเข้าเสร็จแล้วนะครับเราขยับ ตัวจักรเนี่ยมันจะเดินทุกตัวนะครับ มันจะหมุนได้ทุกตัวครับ แล้ววางแผ่นทับ กระปุกลานลงไปไว้ครับ แผ่นทับกระปุกลาน แล้วขันน็อตไว้ก่อนครับ แล้วใส่จานบนกระปุก จานบนกระปุกลานครับ แล้วขันน็อต เมื่อเราใส่จานบนกระปุกลานแล้วได้แล้ว เราลองไขลานดูนะครับ เมื่อเราไขลานนะครับ <coughs> ตัวจักรทุกตัวจะวิ่งตามกันไปนะครับนี่นะครับ จากตัวที่2ที่3จากวินาทีนะครับและจาก เหล็กนะครับเนี่ยจะหมุนตามลงไปแล้วครับ เมื่อตัวจักรหมุนตามกันไปดีแล้ว เราก็วางคอม้าลงไปครับ คอม้านี่วางด้านเอานั่น ด้านแกนนะครับด้านแกน ที่ยาวนะครับด้านแกนยาว วางลงไปก่อนครับ วางลงไปในตำแหน่งนี้ครับ วางให้ลงตำแหน่งด้านล่างนะครับ แล้ววางด้วยแผ่นทับ คอ แผ่นทับ
เอาสายในก้าออกให้อีกหน่อย
ครับ เมื่อวาง คอม้าลงไปแล้วนะครับ วางแผ่นทับคอม้าตามลงไปนะครับ แล้วจับจากคอม้า ให้เข้าตำแหน่งนะครับ ถ้าจากคอม้าเข้าตำแหน่งจะโยกได้ครับ ลองไขลานดูนะครับ ไขลานสัก 2-3 รอบก่อนครับ แล้วเคลียร์คอม้าดูนะครับถ้ามันดีดเองก็แสดงว่าใช้ได้ครับ ค่อยๆเคลียร์แต่ว่าเคลียร์เบาๆนะครับ ให้ตัวเขาดีดไปเองนะครับ ถ้าตัวเขาดีดได้ก็เป็นอันว่าใช้งานได้ครับ แล้วเราก็นำจักรกรอกมาใส่เข้าไป ครับมาดูการเปลี่ยนจักรกรอก จักรกรอกคือตัวนี้นะครับทั้งชุดเนี่ยเรียกว่าจักรกรอกครับ ถ้าเรียกแยกกันก็เป็นเรียกว่าจักรสายใยครับจะมีสายใย และมีจานทับทิมอยู่ตรงนี้ครับ รวมกันทั้งชุดเรียกว่าจักรกรอกครับ นี่เป็นของ PATEK philippe นะครับ ที่แกนว่าก็ของชาติของเรา เราจะมาดูวิธีการเปลี่ยนใส่กันครับ ใส่เข้าไปในสะพานจักรกรอกตัวนี้นะครับ สะพานจักรกรอกตัวนี้ ต้องเอาตัวนี้นะครับ เอาด้านหัวจักรกรอกตัวนี้นะครับ ด้านหัวสายใย ใส่เข้าไปตรง สะพานจักรกรอกตรงนี้นะครับ และเอาสายใยที่ ต่อจากหัวสายใยนะครับนำเข้า ล็อกนี้ครับล็อกนี้จะเป็นตัวเร่ง ช้าเร็วครับ วิธีใส่นะครับ ก็วางลงไป ครับ แล้วคว่ำ ลงไปแล้วเอาตัวหัวสายใยนะครับสอดเข้ามาในรูกับ จักรกรอกครับ ไม่ใช่ทำนะครับเดี๋ยวให้โดนสายใย ก็จะหมดครับ โดยหัวสายใยนะครับใส่ลงไปในช่อง และจะมีตัวล็อกน็อตล็อก หัวสายใยให้ เมื่อใส่สายใยลงไปแล้ว ก็ขันน็อตตรงนี้นะครับจะมีน็อตอยู่ตัวนะครับเดี๋ยวขยายเข้าไปใกล้ๆนะ จะมีน็อตอยู่ตรงนี้นะครับ น็อตเล็กนิดเดียวครับอยู่ตรงนี้ขันเข้าไปให้ล็อกหัวสายใยให้อยู่นะครับ แล้ววางสายใยลงไปครับ วางสายใย แล้วนำสายใย คล้องเข้าไปตรง ตัวสโลนี่นะครับจะเป็นตัวเร่งตัวช้าตัวเร็วนะครับคล้องเข้าไปเลย เขี่ยให้เข้า ง่ามตัวล็อกนะครับ แล้วหมุนตัวล็อกตัวนี้หมุนมาทางซ้ายนะครับ ให้หัวมันล็อกสายใยเอาไว้ครับ นี่ครับจะให้ดูใกล้ๆนะครับ จะล็อกเข้าตำแหน่งนี้นะครับ นี่ครับ ล็อกเข้าไปเสร็จแล้วก็ทีนี้ก็ลอง ใส่เข้าไปใน จะสอดเข้าไปนะครับในง่ามคอม้านะครับ จะมีง่ามคอม้าอยู่ตรงนี้นะครับ สอดให้เข้าง่ามครับ ถ้าสายใยดีเรียบร้อย แกนใยดีเรียบร้อย จักรคอทั้งชุดเรียบร้อยดีนะครับ ใส่เข้าไปแล้วก็จะทำงานได้ทันทีครับ เมื่อสอดเข้าง่ามเรียบร้อยแล้วนะครับ จักรกรอกก็จะทำงานได้แบบนี้เลยครับ ถ้าสอดเข้าง่ามคอม้าเรียบร้อย เข้าตำแหน่งเรียบร้อย ตัวจักรก็จะเดินจักรกรอกก็จะทำงานได้แบบนี้ครับ ไปนะครับ จักรกรอกนะครับจะมีทับทิมตรงนี้นะครับแดงๆนี่แดงๆนะทับทิมอยู่ที่จาน จะมีจานอยู่ตรงนี้นะครับจะมีทับทิม อยู่บนจาน1 เม็ดนะครับ สอดทับทิมนะครับให้เข้ากันในง่ามคอม้านะครับ สอดทับทิมให้เข้าง่ามนะครับ เมื่อสอดทับทิมเข้าง่าม เนี่ยครับตัวจักรกรอกก็จะทำงานได้เลยครับ ทีนี้ก็ขันน็อต เมื่อชมคลิปนี้จบแล้ว กดติดตามให้ด้วยครับ จะมีคลิปใหม่ๆนาฬิกาใหม่ๆมาสอนเพิ่มเติมให้ทุกท่านได้เรียนรู้กันครับ ขอบคุณครับทุกท่านครับสวัสดีครับ